สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสจนฤมลโคตรสาขา พามาที่ ลำห้วยหลวง ซึ่งเป็นลำน้ำ ประจำจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นลำน้ำที่ไม่ใหญ่มาก ช่วงที่เรามานี่คือช่วงที่ตัดผ่าน ตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ หน้านี้น้ำก็จะเยอะหน่อยครับเกือบล้นตลิ่งนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือตลิ่งนะครับ ถ้าหน้าฝนเต็มที่ฝนมาเยอะๆนี่ท่วมตลิ่งครับ นี่ครับบรรยากาศของแม่น้ำปัตตานี เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับท่านผู้ชมครับ นี่สะพานเขตรอยต่อ ฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนั่นคือเขตพื้นที่อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัด อุดรธานีนะครับส่วนทางด้านขวามือนั้น ของสะพานน่ะเป็นเขตพื้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเช่นกันนะครับ สะพาน ข้าม ลำห้วยหลวงนะครับ เป็นลำห้วยนะครับท่านผู้ชมครับคงไม่ถึงขั้นเป็น แม่น้ำนะครับ ครับ มีต้นไผ่ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ที่มีถนนเล็กๆตัดผ่านข้างๆนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นทุ่งนา นะครับ ทุ่งนาอันเขียวขจีนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นนาข้าว นาหวานนะครับท่านผู้ชมเป็นนาหวานเช่นกันนะครับ เดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่ายังเป็นต้นฤดูฝนอยู่นะครับ ข้าวก็ยังไม่โตเต็มที่ เขียวขจีสบายตานะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ